เพื่อนๆเคยประสบปัญหาแคปเกม แคปจอ แคปภาพเอาไปแชร์ยากมากมายกันใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ ADBIG มี trick มานำเสนอกับการ์ดจอค่ายเขียว โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่ม ถ้าพร้อมแล้วไปดูได้เลยครับ
GeForce drivers up to date, it automatically optimizes game settings, and it's the easiest way to capture and share your greatest gaming moments. We just retooled the whole thing with a completely new U I and easy-to-use in-game overlay. It's three times faster than before, using just half the memory. You can experience from free games to graphics cards, and it's just a click away.
ทุกคนที่ใช้การ์ดจอค่ายเขียวต้องมีซอฟต์แวร์ Geforce Experience กันอยู่แล้วแน่นอน ก่อนอื่นให้ทำการล็อกอินกันก่อนเลยนะครับ ใส่อีเมลและรหัสให้ถูกต้อง ใครที่ยังไม่มีไปลงทะเบียนซะ ล็อกอินกันเรียบร้อย เข้าไปที่หัวข้อ NVIDIA Share หลังจากนั้นไปที่เฟืองในการ Setting เลือกหัวข้อ Privacy Control กด Yes และออกมา แค่นี้จบง่ายดายมากๆ และถ้าอยากจะแคปภาพแคปจอ แคปเกม แคปรูป กด Alternate เอฟ หนึ่ง มันจะเด้งขึ้นมาด้านขวามือนั่นเองนะครับเนี่ยเท่ากับว่าเรากด screenshot แคปภาพเอาไว้แล้ว เวลาเราจะเข้าไปดูกดที่เดิม NVIDIA Share เข้าไปที่ Gallery คลังภาพ ดูภาพที่เราแคปเอาไว้ทั้งหมด ถ้าอยากแชร์กดดับเบิลคลิกที่ภาพที่เราอยากแชร์ หลังจากนั้นจะให้เลือกว่าจะแชร์ Facebook Google Imgur หรือที่ไหน ทีนี้เราจะแชร์ Facebook กันกดอัปโหลด เลือกได้เลยตั้งหัวข้อที่หัวข้อ Title อิอิทดสอบ ADBIG เลือก Location เลือกคนที่จะมองเห็น ดูให้ดีว่าใช่ Facebook ที่เราจะยิงออกหรือเปล่ากดอัปโหลด รอมันอัปโหลดสักแป๊บหนึ่งเพื่อนๆก็จะได้ภาพ screenshot ง่ายๆผ่าน NVIDIA Share บน Geforce Experience กันแล้ว ง่ายได้เหมือนบอกกล้วยเข้าปากสวัสดีครับ